สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย เอฟ ซี เบลล่าทุกๆคนด้วยนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงเฮงรวยรวยๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปค่ะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ขอให้สาดมันไปกับสงกรานต์ปีที่แล้ว ส่วนปีใหม่ปีนี้มีเรื่องอะไรใหม่ๆบ้าง ตามไปดูพร้อมเบลล่ากันเลยค่ะ ล่าสุดค่ะ พวกส้มเน่าเนี่ยมันไม่ทำให้เราผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่มกราที่ผ่านมา หรือว่าจะเป็นปีใหม่ไทย ก็แหมพวกพรรคส้มอะเล่นขึ้นป้ายสวัสดีปีใหม่ได้แบบบงมากค่ะเบลล่าไม่จะเชื่อเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นคำพูดของคนที่เป็นผู้นำของประชาชน คิดว่าเท่มากเหรอคะที่ทำแบบนี้เนี่ย เห็นแล้วมันอุบาทว์ค่ะ และเบลล่าบอกเลยนะคะ ว่าพรรคพรรคนี้เนี่ย ถ้าตรวจ ดี เอ็น เอ ดูเนี่ย โอ้โห ดี เอ็น เอ เดียวกันทั้งหมดแน่นอนค่ะ ถ้าใครคิดเหมือนเบลล่า หรือว่าอยากจะหัวเราะให้กับป้ายโง่ๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลล่าด้วยนะคะบาย.